สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาทดสอบกล้อง SAMSUNG S24 ULTRA ทดสอบการกันน้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่สองเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาทดสอบกล้อง SAMSUNG S24 ULTRA กันน้ำนะคะพี่น้อง กะจะถ่ายแล่นนำฝนตกเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้ฝนตกแฮงอยู่ ตอนนี้มันหยุดแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปทดสอบกันเลยนะ SAMSUNG S24 ULTRA ไปเลยค่ะพี่น้อง นี่คือเราตากฝนอยู่นะคะ สังเกตเบิ่งว่าฝนตกนะคะ ฝนตก อันนี้คือ SAMSUNG S24 ULTRA ทดสอบกันน้ำนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตกเนาะจ้าเนาะ สำคัญนะ กลับกล้อง จ้า ฝนก็เริ่มตกแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกรินรินนี่อยู่ กันน้ำนะคะ บ่มีปลา บ่มีปลาเบิดเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ลูกน้องเขาไปแล้วพุ้น อันนี้ถ่ายด้านหน้า เอาสลับไหมค่ะ ฝนเซาตกแล้วจ้า กะปู กะปู กะปูนั่น ปู ปู ค่ะ ปู พี่น้อง ปู ค่ะ ฝนตกบ่แฮงค่ะ ฝนเซาตกจ้า